สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตนะคะ จะเป็นด้ายซัมเมอร์ เบอร์ ยี่สิบ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า มิลหรือเบอร์สองนะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า มิลหรือเบอร์หรือเบอร์สอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะเริ่มด้วยโซ่หก นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เมื่อได้หก โซ่หกแล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลม ดึงผ่านไปเลยนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอ ลงตรงกลางนี้ นับโซ่ห้าด้วยก็เป็นสอง โซ่สองนะคะ พอหนึ่งคอ โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิม เราจะทำให้มันได้แปดหลัก รวมโซ่ห้าด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อได้แปดหลักแล้วก็โซ่สอง นะคะ เราจะจบด้วยวิธีนับหนึ่ง สอง สาม แทงลงไปในช่องที่สาม ดึงผ่านไปเลย ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีทั้งหมดแปดหลักนะคะ ล่นโซ่ แทงลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงผ่านไปเลย โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอ ลงสามครั้ง นับโซ่สามด้วยก็เป็นสี่ นะคะ โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมาสี่ครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา สี่ครั้ง โซ่สองพอหนึ่งคอลงช่องถัดมา สี่ครั้ง เราจะทำแบบนี้นะคะลงทุกช่อง เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่สองนะคะหนึ่งสองนับเหมือนเดิมหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม ดึงแล้วก็ดึงผ่านไปเลย ลักษณะของแถวนี้เราก็จะได้แบบนี้ นะคะเราจะทำแถวต่อมาให้เราล่นโซ่ แทงลงไปแล้วก็พันดึงออกไปเลย หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ครั้งที่สี่ก็จะอยู่ตรงนี้ละ นะคะโซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอ ลงสามครั้ง รวมโซ่สามไปด้วยก็เป็น สี่ นะคะโซ่สอง พอหนึ่งคอข้ามมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกสี่ครั้งนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ โซ่สอง ย้ายมาลงช่องถัดมา นับหนึ่งนับสอง นับสาม นับสี่ โซ่สองย้ายลงช่องถัดมา นับหนึ่ง นับสอง สาม สี่โซ่สองค่ะลงช่องเดิมอีกสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สองย้ายลงช่องถัดมา พอหนึ่งคอสี่ครั้ง สอง สาม สี่โซ่สอง ย้ายมาช่องถัดมานับหนึ่ง นับสองนับสาม นับสี่โซ่สองลงช่องเดิมอีกสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สองย้ายช่องถัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง ย้ายช่องถัดมานับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่โซ่สองลงช่องเดิมอีกสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่เราจะจบด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมหนึ่งสองสาม ลงช่องที่สาม ดึงออกไปเลย ลักษณะงานที่ได้แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ข้ามอันนี้เลย โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลางนี้ นับหนึ่ง นับสอง สาม สี่ อ่าเพลินเพลินสี่นะคะแล้วก็โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่ห้า ลงนี้ โซ่ห้า ข้ามมาลงนี้ โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง สาม สี่ โซ่สอง ลงที่เดิมอีกสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่โซ่ห้า ลงนี้ย้ายมาลงนี้ โซ่ห้า ข้ามมานี้ โซ่ห้า ลงที่เดิมลงตรงนี้ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่ห้า โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงสี่ครั้ง โซ่สอง ลงอีกสี่ครั้ง โซ่ห้า ลงนี่ สังเกตไหมว่าเราจะมาจบแถวตรงนี้ นะคะ ลักษณะงานที่ได้แถวนี้จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักมาเลยนะ ถักวนมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงเหมือนเดิม พอหนึ่งคอสี่ครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสี่ครั้ง โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงนี้ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ อ่า พอมาถึงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงเหมือนเดิม พอหนึ่งคอ สี่ครั้ง จะลงแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ถักวนมานะ เราถักวนมานะคะ แล้วมาดูลักษณะของการจบแถว ลักษณะของการจบแถว เราจะจบแถวด้วยโซ่ห้า ตรงนี้ยังไม่จบแถวนะ มันจะมาจบตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะมาจบตรงนี้ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย เราถักไว้ทำชิ้นงานอื่นๆกันนะคะ ลองถักดูไม่ยาก ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ